ก็สวัสดีนะทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง SCP-4335 หรือที่เรียกกันว่าควางเป็นสัตว์กินเนื้อ เคยได้ยินไหมครับที่คนโบราณมักจะพูดว่า หากมีคนแปลกหน้าที่เจอในป่า สิ่งของหรือเสียงเรียกแปลกๆ ห้ามตามเข้าไปเด็ดขาด บางทีคำเตือนเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้มีไว้แค่ขู่นะครับอาจจะมีจริงก็เป็นได้ อีกทั้งเนี่ยผมขอฝาก playlist คลิป SCP มากกว่า 200 คลิปไว้ที่มุมขวาบนกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับชมเพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปนี้นะครับเรื่องราวลึกลับประหลาดประหลาดมากมายที่มุมขวาบนกดกันได้เลยเอาล่ะในเมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ถนนแคบๆและทอดยาวสาย
There are no streetlights on this stretch of cold, narrow road running through the rural part of West Virginia.
นี้ไม่มีไฟส่อง สว่างเลยการเกิด อุบัติเหตุที่นี่มันเป็นเรื่องปกติ
A car has gone off the road in a ditch and
ไปแล้วในเวสต์เวอร์จิเนีย
rolled out. A common task in these territories.
งานของ เขาคือการขับรถลาก จูงช่วยเหลือผู้คน
He's often in the area doing similar jobs.
ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บน
He's never been on this particular road, and he
ถนน แม้จะไม่ชินกับเส้นทางสาย
not for any signs or other markers that might give him an idea how close he is to his turn.
นี้เพราะแบบนั้น ต้องมีสติ ตลอดเวลา ชายหนุ่มมอง เห็นบางอย่างข้างหน้า
He stops ahead,
แต่เมื่อเข้าไปใกล้
gets closer. He sees that it isn't a road sign, it's a billboard.
มันไม่ใช่ป้ายถนน แต่เป็นป้ายโฆษณา
As he passes by,
และขณะที่เขา ผ่านไป
he can make out the weathered lettering advertising a diner 20 miles down the road, which probably
มันคือป้ายที่บอกว่า มีร้านอาหารอีก 20 ไมล์ซึ่งมันนานหลาย ปีแล้วล่ะ
closed for the last many years.
ขณะที่ขับรถต่อ
As he continues driving,
ไปเริ่มเห็นป้ายโฆษณาที่ทรุดโทรมมากขึ้น
he sees more signs and billboards,
ส่วน ใหญ่ปิดกิจการไปแล้ว
advertising other long-since shuttered businesses like gas stations and auto body shops.
เช่น ปั๊มน้ำมัน ร้านซ่อมรถ แต่แล้วก็เห็นบาง
Then he sees one on the road ahead of him that's not like the others.
อย่าง ที่อยู่ด้าน หน้า มันดูไม่ เก่าเลยไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือ
This one doesn't look like
เปล่า
It looks brand new.
มันมีคำที่ เขียนว่า
He drives by and has to question the sign's direction.
ไปให้พ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพูดต่อด้วยชื่อถนน
Seems like all it said was, "Get away,"
มันใช่ป้ายโฆษณาแน่เหรอ
and then the name of a road.
ถึงอย่างนั้นเขาก็ขับรถต่อไป
Is that an invitation or a warning?
แต่ก็อดคิดถึง
Wasn't even clear what kind of business it might be advertising.
ป้ายแปลกๆนั่น ไม่ได้ อยาก ย้อนกลับไปดู
He continues driving, but he can't quit thinking about that strange sign.
ซึ่งมันไม่จำเป็นเลย
He even feels compelled to turn around and get a better look at it.
เพราะ โค้งมันมีมา ให้ดูเรื่อยๆคราวนี้ชายหนุ่มช้า
But there's no need,
ลง
because as he rounds a curve,
ขณะที่ ผ่านไป
there's another of the same sign.
เผยมอง เห็นชัดเจน
Only this time he slows down as he passes to get a better look
ขึ้น จริง ด้วย มันแค่บอกว่าไปให้พ้น
right.
นี่
It just says, "Get away" multiple times
หลาย ครั้ง พร้อมชื่อถนน
road.
คนแถวนี้ทำไว้เหรอ ตอนนี้มันคาใจชายหนุ่มมากๆ
Board out of
มันแปลว่าอะไรกันนะ มันคือการโฆษณาอะไร
What is advertising? Why is there a third one just ahead of him?
ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ล่ะ
He pulls his truck to the side of the road, stops his headlights illuminating the sign.
เขาจอดรถลาก จูง ให้ไฟส่อง สว่างหน้าป้าย ลงจากรถ บรรทุกยืนอยู่หน้าป้ายโฆษณา
And stands there as the billboard.
มันก็เหมือนที่อื่นๆ
It's just the same as the others.
เมื่อเข้าใกล้
Get away, written over and over.
จึงเห็นรายละเอียด มากขึ้น
The name of the road. He can see now that the background of the sign is
ทว่า แต่แล้วก็เพิ่งสังเกต
He also notices for the first time
ว่ามันมีอีกบรรทัด หนึ่งอยู่
that there's another line at the bottom.
ค้นหาสิ่งที่คุณกำลัง มองหา
Find what you are looking for.
มันคืออะไรล่ะ ถนน วักกวลา
Find what you're looking for on Wakawa.
มันคือที่ไหน ไม่มี ทิศทางบอก
Where exactly is that? There's no directions, no address, no phone number.
ที่อยู่หรือเบอร์โทร ก็ไม่มี เขาก้าวถอย
He takes a step back from the sign and looks up and down the dark road.
หลังจาก ป้าย แล้วมองขึ้นไปดูตาม ถนนที่มืดมิด
What is he doing here side of the road?
เดี๋ยวนะ เรามาที่นี่
Someone is stranded in a ditch waiting for him, and he's staring at a billboard?
มาทำอะไรอ่ะข้างถนนนี้ จากนั้นจึงกลับเข้าไปในรถใส่เกียร์ขับออกไป
Puts it in gear away. As he continues down the tree-lined rural road, though,
เขาขับ ผ่านต้นไม้ ลายล้อม แต่แล้วก็เผลอใจคิดถึง
finds his thoughts turning back to the sign.
ป้ายอีกครั้งมันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ใครกันทำสิ่งนี้เหมือนเพิ่งเริ่มทำด้วยนะ
Looking for? Or are you supposed to get away to Waliwa Road?
ทุก สิ่งทุกอย่างที่นี่ จริงๆแล้วมัน เหมือนธุรกิจที่ปิดตัวลงไป
Why do they look so
นาน มาก
Everything else out here looks like it's for a business that shut down years ago.
จุดประสงค์ของการทำป้ายนั้นคืออะไรกัน
Do?
ทันใดนั้น
Slams on his brakes,
เขาเหยียบเบรกกรีด
to a screeching stop in the middle of the road.
ร้อง สายตาจับ จ้องอยู่กับสิ่งที่
His eyes are locked on what's in front of him.
อยู่ตรงหน้า
His headlights aren't lighting up another billboard, though.
ไม่มีป้าย โฆษณาแต่มันเป็นป้ายที่ชำรุด
It is a worn road sign.
ชื่อว่าถนนวาริว่า
Waliwa Road.
ช่วยไม่ได้แล้วนะ ต้องรู้ให้ได้ว่าที่นี่มันมีอะไรและประโยคแปลกๆเหล่านั้นมันคืออะไร
He has to know what's down this road. He has to
เขานิ่งไปกว่า 2 นาที
Driver can wait a few minutes longer.
ชายผู้นี้เปลี่ยนเส้นทางไปตาม
Truck
ถนนลูกรังแคบๆแล้วขับต่อ
gravel road and drives for a few hundred yards, following it around a couple of bends as it winds through the trees.
ไป ตามโค้งเรื่อยๆขณะมองดูต้นไม้ด้านนอก มันไม่มีอาคารหรืออะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า
What looks to be a dirt path leading deeper into the woods.
ลึกไปในป่า คนขับรถลาก จูง
The tow truck driver switches off the ignition, and the road in front is darkness.
ปิดสวิตช์กุญแจ ถนน เส้นนี้จึงมีแต่ความมืด
He reaches under the seat,
คนขับเอื้อมมือไปใต้ที่
takes out a flashlight before getting out of the truck.
นั่งและหยิบ ไฟฉายขึ้นมา ก่อนจะ ลงจากรถ
He shines the light into the woods surrounding him.
เขาส่องแสงสว่างเข้าไปในป่ารอบๆตัว มันว่างเปล่า
There is
เดี๋ยวนะ มีบางอย่างลงมาจากต้นไม้ ฟิล นั่น คุณใช่ไหมร่าง
Phil, is that you?
ที่ก้าวมาจาก
The figure that steps out of the woods is talking.
ป่ากำลังคุยกับเขาชายหนุ่มส่องไฟไปที่คนด้าน
He
หน้าเธอปิดบังตาจากแสง
raised a hand to figure
ชาลอน คุณมาทำอะไรที่นี่กัน ซึ่งเธอเองเป็นภรรยาเก่าของ
Driver's ex-wife,
เขาแต่เขาคิดว่าเธอย้ายไปที่โคโลราโดนานแล้ว
but he thought she'd moved to
ทำไมถึงโผล่มาจากป่าลึกนั่น ฟิล มาที่นี่ ฉันมีอะไรจะให้คุณดูนะ เขาลังเลครู่หนึ่ง สุดท้ายจึงเดินเข้าไปหาภรรยาเก่า ก่อนที่เขาจะไปถึงเธอ เธอหันหลังไปทางเดิม และเริ่มเดินไปตามทาง เขายังคงตามเธอไปเรื่อยๆ คนขับได้ยินเสียงดังจากป่าข้างๆ ส่องไฟฉายมองแต่ว่างเปล่า มากัน มันอาจจะไกลนิดหน่อยนะ เราจะไปไหนกันเหรอ มัวส่องมัวหาอะไรอยู่ฟิล ทันใดนั้นป่าก็เปิดออกและพบว่าพวกเขาอยู่ในที่โล่ง และทั้งสองก็หยุด เขาจะพูดแต่ว่าเธอยั้งมือไว้ ใจเย็น พวกมันใกล้จะมาแล้ว ชายหนุ่มมองไปรอบๆ แต่กลับไม่เห็นอะไร มีเพียงต้นไม้จางๆ แทบจะมืดมิดในตอนกลางคืน แต่แล้วก็มีบางสิ่งค่อยๆโผล่ออกมา
Out of the woods into the clearing.
ผมมันคือควางงั้นเหรอ
Deer?
ตอนแรกก็มาแค่ตัวเดียว
Towards him.
จากนั้นจึงได้รู้ว่า ถูกพวกมันล้อมไว้หมดแล้ว
Be over 20.
ปิดไฟเถอะฟิลขอนะ ชายหนุ่มทำตามที่บอก
Darkness,
และได้เห็นความพิเศษของมัน ดวงตาเปล่งประกายด้วยแสงสีขาวซีด
One of the smaller deer
ควางค่อยๆเข้าใกล้เขา
approaches him.
เขาย่อตัวยื่นมือแสดงความเป็นมิตร ต่อมัน
Showing it that means no harm.
ควางเหลียวหลังอย่างกังวลใจมองไปหาแม่ของมัน
Larger mother.
เหมือนว่าแม่มันจะพยักหน้าต่อควางน้อย
Nods moves closer.
เขาสามารถมองเห็นดวงตาของควางตัวเมียที่สวยงามเรืองแสงได้ชัดเจน
Eyes glow brightly.
เขาโค้งตัวเข้าใกล้มัน
Turns
หลังจากการหายตัวไปอย่างปริศนา
The mysterious disappearances of multiple
ในพื้นที่ เวสต์เวอร์จิเนียใกล้
in an area of West Virginia near the town of Harper's Ferry,
กับเมืองฮาร์เปอร์เฟอร์รี่ องค์กร SCP เริ่มให้
the SCP Foundation became interested in the particular stretch of road where it appeared that many of those who had gone missing
ความสนใจเป็นพิเศษ กับถนน เส้นนี้ ที่เกิดเหตุ บ่อยครั้ง
traveled just prior to their vanishing
เจ้าหน้าที่ของ
were dispatched to the area.
องค์กร ถูกส่งไปยังพื้นที่
Immediately detected high levels of thaumaturgic energy epicenter appearing to be on a plot of privately owned land.
และสัมผัสได้ ว่ามีพลังจิตขั้น สูงอยู่ โดยทันทีที่คาดการณ์ว่ามันจะมีเรื่องราวแปลกๆ
The agents revealed that the land is owned by a man named Richard Redkin.
น่าจะเริ่ม จากที่นี่
The Foundation staff contacted Mr.
มีการเผยว่าที่ดินนี้เป็น ของชาย
Redkin in disguise of being federal agents investigating a crime
ชื่อ ริชาร์ด เลส กินเจ้าหน้าที่ขององค์กรติดต่อคุณเลสกิน
on the property Mr. Redkin happily
โดยปลอมตัวเป็นสายลับของรัฐบาลกลางในการสืบสวนคดีอาชญากรรม
explaining to them that he had never experienced any abnormal events
โดยคุณเลสกินให้ความร่วมมือเป็นอย่าง ดี
that he had not resided in the for some time.
เล่าให้ ฟังว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
Mr. Did not know the road had
น่าแปลกที่ว่าเขาไม่รู้จักถนนที่
although
ชื่อว่าวาลิว่าเลย
insisting that as far as he knew, it never had
โดยยืนยันว่า เหมือนจะไม่
being nothing more than a long driveway out
มีชื่อเป็น ทางการ เท่าไหร่นัก เมื่อถาม ว่าจำอะไรที่ผิด
Asked if he could
ปกติที่นั่นได้ไหม
anything else that long about the location.
เขาบอกว่าจำไม่ได้เลย
Agents
แต่ลูกสาวได้เขียนเรื่องสมมุติ
that his daughter
ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่
fictional stories about strange happenings on the road.
เกิดขึ้นหลายครั้ง บางทีเรื่องราวเหล่านี้
Perhaps those had somehow turned into rumors in that urban legends, but that was a long time ago.
อาจจะเป็นตำนาน เมืองก็ได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ขอพบ
When the agents requested to meet with the daughter, he explained that it was impossible.
ลูกสาวเขาบอกว่าไม่ได้ เพราะเธอจมน้ำตาย
She had drowned dead years prior in the nearby Shenandoah River.
ในแม่น้ำใกล้ๆ ที่แห่งนี้เมื่อ หลายปีก่อนแล้วเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
The
บันทึกในท้องที่อีก
examined the local records
ครั้งจากการตรวจสอบพบว่าคุณเลสกินไม่ได้โกหก
found that Mr. Redkin lied. His daughter really had passed away
ลูกสาวเขาเสีย ชีวิตที่แม่น้ำ
found the
จริงๆมันบังเอิญที่ว่าเหตุการณ์นี้
The timing of this accident coincidental, though, as it occurred exactly 1
เกิดขึ้นหลังจากมีคนสูญหายรายแรกในพื้นที่
first missing person in the area was reported.
เมื่อทราบว่ามีบางอย่าง ที่ประหลาดใน
Reasoning was quite right in this piece of land.
ที่ดินผืน นี้ทางองค์กรจึงทำการขอซื้อ
Foundation authorized the purchase of Mr.
ที่ดินกับคุณเลสกิน
Redkin, who was more than happy to sell,
ซึ่งเขายินดีที่จะขาย มากและได้มีการสร้าง
and a research outpost was constructed to further investigate the anomalous events,
ด่านวิจัยขึ้นเพื่อตรวจ สอบเหตุการณ์ ผิดปกติที่เรียกว่า SCP-4434
which had collectively been dubbed SCP-4434. While exploring the surrounding area, they soon found, as so many others had before,
ขณะ สำรวจบริเวณโดย รอบ ในไม่ช้าพวก เขา ก็พบกับคนอื่นๆ
bizarre billboards imploring one to both get away
อยู่ก่อน หน้าที่จะมีป้าย แล้วป้ายซึ่งกำหนดให้เป็น
which were designated as SCP-4434-A,
SCP-4434A นั้น พบได้บนถนน
found on roads across the West Virginia, Maryland, and Virginia tri-state area.
ข้ามเขตรัฐ เวสต์เวอร์จิเนีย และรัฐเมริแลนด์แต่
Their locations would often change, the billboards only manifesting for short amounts of time before vanishing and reappearing elsewhere.
ตำแหน่งของพวกมันนั้นมัก เปลี่ยนไป โดยป้ายโฆษณาจะ ปรากฏแค่ช่วง สั้นๆ ก่อนจะหายไป ปรากฏอีกครั้งที่อื่นน่าแปลกที่
Attempts were made to photograph and videotape the sites, but the resulting footage would show only a blank white sign.
เมื่อพยายาม ถ่ายภาพวิดีโอ ภาพที่ได้ มักจะว่างเปล่า สถาบัน ทราบดีว่าพวกเขาต้องตรวจสอบเพิ่มเติมซึ่งได้รับอนุญาต
Foundation knew that they needed to investigate further. Several experiments were authorized to find just what was happening on the land and
ให้ทดลองได้หลายครั้ง ค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นบนดินแดนลึกลับ
road.
นี้
G-Class personnel,
84021 ได้ รับวิทยุ
84021, was given a radio and implanted GPS locators in his neck, torso, and thigh, and sent down the road with orders to report back on what he experienced.
และฝังเครื่องระบุตำแหน่ง GPS ไว้ที่คอ ลำ ตัวและต้น ขาส่งไปยังถนนเพื่อ รายงานสิ่งที่เจอ
Unlike the people who had gone missing,
ดีคลาสเดินไปจนสุดถนน
The area.
ซึ่งเขารายงานว่า
Class walked to the end of the road
มี สิ่งมีชีวิต
and reported
โผล่มาจากเส้นทางที่นำไปสู่ ป่า
path leading into the woods.
และยังบอกอีกว่าหมาตัวนั้นเขาเคยเลี้ยงมาก่อน
Soon explained that the creature
นักวิจัยที่ติดตามผลการทดสอบรู้สึก
monitoring the test
สับสน
since the dog had apparently been deceased for some time.
เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าหมาตัวนี้
Yet,
มันตายมาระยะหนึ่งแล้ว
it was
แต่กลับมายืนอยู่หน้าเจ้าของ แม้ดีคาร์จะลังเลในช่วงเริ่มต้นภารกิจ
hesitant at the start of the mission, childhood dog
แต่เมื่อเห็นสุนัขสมัยเด็กความกลัวทั้งหมดจึงถูกขจัดออกไป
aside,
หลังจาก 90 วินาที ดีคาร์รายงานว่า
Clearing
ได้เข้าไปในที่โล่ง
deer.
และถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มควาง และถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องเมื่อ D84021 ถูกโจมตีโดยควาง
Were replaced D4021 was attacked and apparently
มันกำลังไล่กินเนื้อเหยื่อจนเครื่อง GPS แยกเป็นส่วนๆ GPS ที่
trackers remained after for the next 40 minutes. SCP researchers followed their path
ติดตามส่วนต่างๆใน ร่างกายถูกกัด
in the middle of the clearing and appeared to enter a circle
กระชากออก มันกระพริบตา 40 กว่านาที
traveled slowly and finally
ก่อนจะค่อยๆขาดการติดต่อไป
contact was lost.
หลังจากการ ทดสอบนี้นักวิจัยขององค์กรคิดว่ามันอาจจะ
Following this test, researchers suspected that the creature that emerged from the
ปลอมตัวเป็นสิ่งที่เหยื่อไว้ใจให้ออกมาเห็นกำหนดให้เป็น 4334-B
had been designated as SCP-4434-B, labeled as form to the one that would be trusted by those
ในทางกลับกันควางดูเหมือนจะรักษารูปลักษณ์ของมันไว้ เสมอ
to always maintain their appearance, and the whole group was designated as SCP-4434-C.
ถูกกำหนดเป็น 4434C รอบต่อไป
For the next, two D-classes were sent to SCP-4434 in order to see what form 4434-B would take when more than one person was present.
คลาส D 2 นายถูกส่งไปยัง SCP-4434 เพื่อดูว่ารูปแบบ B จะเป็นไง เมื่อ มีคนมากกว่า1 คน
Just like before,
จะเป็นแบบรอบแรกหรือเปล่าแต่คราวนี้มันเป็นหนุ่ม
emerged from the woods.
สูทเสนอจะ
Took the form of a young man in a suit
เคลียร์หนี้ให้ D คลาส ที่ติดไว้
immediately offered to clear any and all debts the D-classes held, as well as expunging their criminal records, freeing them from their life as test subjects.
ทั้งหมดให้รวมถึง ล้างประวัติอาชญากร ให้หลุด พ้นจากการเป็น คลาส D ทั้งหมดมันแค่การทดสอบแค่ตามผมมานะเชื่อผมเถอะ
All they would need do is follow.
นักวิจัยที่
The entity monitoring the test ordered the D-classes not to follow the man,
ติดตามการทดสอบได้สั่งว่าอย่าตามชายคนนั้นไปแต่ดีคาร์ด
they were ignored.
ไม่สนใจ
Researchers listened as they instead
นักวิจัยจึงได้ฟังบทสนทนากับ 4434B แทน เหมือนว่าดีคาร์ดจะสนใจข้อเสนออย่างมากในไม่ช้าพวกเขา
The followed him.
ก็ตามชายคนนั้นไป
Just over 2 minutes later, they too were attacked and consumed by SCP-4434-C.
จนกระทั่ง ถูกโจมตี และกินโดยควางซึ่งเป็นตัว C จึงทำให้ได้รู้ว่า
Once someone entered the SCP-4434 area, they were all but helpless to resist the compulsive attack of SCP-4434.
เมื่อมีคนเข้าไปในพื้นที่ 4434 พวกเขาทั้งหมด จะไม่สามารถปฏิเสธ 4434B ได้เลย
The best
นักวิจัยต้องการทดสอบขีดจำกัด
power,
พลังของ
so they then came up with a rather creative procedure.
4434 จึงมีไม้เด็ดสำหรับการทดสอบ ต่อไปดีคาร์ดคนใหม่ถูกส่งไปยังท้องถนน
Another D-class personnel body harness
ในรอบนี้ได้สวมใส่ระบบลอกดึงตัว
equipped with a
และติดกล้องเพิ่มอีกด้วย เขาได้รับคำสั่งให้รอที่ขอบของพื้นที่
area the entity appeared.
SCP-4434 กระทั่ง
Entity soon emerged, taking the form of a middle-aged woman.
4434B ปรากฏตัว ไม่นานร่างนั้นก็กลายเป็นหญิงชราทันทีที่คลาสดีเห็นเขาก็พูดคุยกับคนนั้นและ
D-class the entity fully was engaged,
พร้อมปฏิบัติตาม
forcefully pulled him out of the area.
และแล้วลอกก็ทำงานเพื่อดึงตัว
An entirely unexpected event.
เขาออกจาก พื้นที่หญิงชราได้ชักมีดออกมา
The middle-aged woman
และตัดระบบลอกที่ดึงดีคาร์ดด้วยความเร็วเหนือมนุษย์
she would not severed the rope on the pulls.
ดี คาร์ดจึงเป็น
All three D-class stood up and followed the woman into the woods.
อิสระลุกและ ตามหญิงคนนั้นเข้าไปในป่า จึงถูกลุมกินจนไม่เหลือซากนักวิจัยเริ่มไม่พอใจกับการทดสอบในครั้งนี้
Researchers were and understanding the anomaly.
ซึ่งไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย นอกจาก การสูญ
Decided to take quite extreme measures.
เสียเพียงเท่านั้น ดังนั้นการทดสอบครั้งที่
Built the area,
4 พวกเขาจึง ตัดสินใจใช้มาตรการค่อนข้างรุนแรง
identified the mouth of the cave
โดยใช้โดรนบินควบคุมให้อยู่เหนือพื้นที่ที่ระบุว่าอยู่ปากถ้ำ
Half-meter wide Too dark to see anything past the entrance. The drone established
มืดเกินกว่าจะมองเห็นสิ่ง ใดผ่านทางเข้าและโดรนที่ติดตั้งจุดยึดที่
ground at the mouth of the hole before flying further.
พื้นบริเวณปากหลุมก่อนจะบินเข้าไปสำรวจ
The signal was almost immediately
ต่อแต่สัญญาณก็เกือบขาด
had been made.
หาย
Yet another D-class was selected,
ดีคลาสคนต่อไปถูกคัดเลือกเป็นผู้มีประสบการณ์ปีนเขาอย่างสูง
this time one who had climbing experience. D84041 was warned in advance that
D84041 ได้รับคำสั่งเตือนล่วงหน้าว่าตัวตนของ 4434B นั้น
would appear repulsive effect,
จะปรากฏ ตัวต่อเธอหากถูกโน้มน้าวหรืออะไรก็ตามให้เพิก
that she must ignore them instead,
เฉย
as quickly as possible,
ไม่ว่าจะเจออะไร ก็ตามและให้รีบเข้าไปในถ้ำให้เร็วที่สุดกำหนดเป็น 4434D คาดีไปตามถนน
which had been designated SCP-4434. D84041 the road.
เธอวิ่งไปตามทางเข้าป่าในทันทีเธอสามารถไป
Immediately began running up the path into the woods.
ถึงปากถ้ำ
Reached the mouth of the cave without seeing any anomalous
ได้โดยไม่เจอตัวประหลาดใดๆเลยหรือความที่กินเนื้อก็ไม่
neither 4434-B nor the carnivorous
เจอ จากนั้นจึงรีบผูกเชือก
rappelling into the hole.
ติดตั้งโดยโดรนโหนตัวลงไปในรู
As she descended down, surprisingly, she soon reached the mouth
เมื่อ ลงไปแล้ว เธอเล่าถึงถ้ำหินธรรมดา
was a giant 8 meters across,
ถ้ำหนึ่ง
but this was not anything like the
มันเปียกมาก ขึ้นเรื่อยๆ
cave.
เมื่อลง ไปหน้า
The floor of this room wasn't made of rock or dirt.
แปลกที่มาถึงด้านล่างแล้ว พบกับห้องทรงกลมกว้างประมาณ 8 เมตร
It was more flesh. Weird.
พื้นห้องนี้ไม่ได้ทำมาจากหินหรือ ดินมันเป็นเหมือนเนื้อมากกว่ายังมีอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยดีคาร์ดได้
Else down there too. Folded piece of paper. The D-class was ordered to pick up the paper, take a sample of the cave floor, and exit the area as soon as possible, as there was no way to predict when SCP-4434
รับคำสั่ง ให้หยิบกระดาษจากพื้น ถ้ำและ ออกจากพื้นที่ โดยเร็วที่สุดเนื่องจาก ไม่สามารถคาดเดาได้ว่า 4434B และ C จะเป็นตัวตนหรืออะไรที่แย่กว่านั้นหรือเปล่า
even worse.
หลังจากเก็บแล้ว เธอจึงปีน
She began climbing out of the cave, and when she emerged, there were still no signs of any anomalous creature.
ออกจากถ้ำ เมื่อออก มาก็ยังไม่พบสิ่งมี ชีวิตใดๆเธอเริ่มเดินทางออกมาจากพื้นที่ในที่สุด
Quickly made her way down the road found SCP-4434
เมื่อเธอไปถึงเจ้าหน้าที่ที่รออยู่ขอบของพื้นที่
She reached the waiting area. D84041 took the sample and the paper that she found,
D84041 ยื่นตัวอย่างและกระดาษที่เธอพบ ให้พวกเขา
stopped and turned around.
แต่แล้วก็ หยุดและหันกลับบนพื้นห่างออกไป
There on the ground, roughly 5 meters away,
ประมาณ 5 เมตร
was a plate.
มีจานอาหารอยู่
Any hesitation,
เธอเดินเข้าไปใน พื้นที่ 4434 หยิบจานแล้วเดินกลับเข้าป่าโดยไม่ลังเลอะไรเลย
walked back into the SCP-4434 area and began
จากนั้นจึงไม่เห็นเธออีกเลย ซึ่งชัดเจนแล้วว่า 4434B
It was now 4434-B take forms other than those humanoids and animals.
สามารถ อยู่ในรูปแบบอื่นนอกจากมนุษย์และสัตว์ ได้เมื่อวิเคราะห์
The objects that the D-class had managed to pick out of
สิ่งที่ดีคาร์ดเอาออกมา จึงเรียกอดีตเจ้าของมาสอบ
analyzed. The area's former owner had been brought
ปากคำอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ถามว่าคุณมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกครั้งก่อน
They asked him if there was anything he failed to mention in their previous interview.
ไหมมีบางสิ่งที่พูดคุยตอน นี้ไม่ได้ครับ ก่อนที่ลูกสาวเขาจะ
They told him
เสียชีวิต
one thing that he preferred not to
นอกจากความหลงใหลในการเขียนเรื่อง
discuss before his daughter's death.
ราวต่างๆ แล้วเธอยัง
In addition to her fascination with writing and coming up with stories, they asked him about the paper they had found in SCP-4434.
หมกมุ่นกับสิ่ง ลี้ลับเมื่อเจ้า หน้าที่ถามสิ่งนี้ ใน 4434D เขาบอกว่า น่าจะเป็นของลูกสาว
He told them that it was very likely that she had written it.
ในตอนนี้องค์กร SCP เข้าใจแล้ว
Foundation now understood why they had detected so many thaumaturgic particles in the area.
ว่า ทำไมพวก เขา ถึงตรวจพบความ
It was the residual energy left over from a particular form of ritualistic
รู้สึกของ ศาสตร์เวท มนต์จำนวนมาก ในบริเวณนั้นเป็นเศษ
that is more commonly known
เสี้ยวพลังงานที่เหลือจากพิธีกรรม
as magic or witchcraft.
ซึ่งเป็นเวทมนต์ และแม่มดเนื้อหา
The contents of the paper found in the cave seemed to add additional weight to the
ของกระดาษที่พบใน ถ้ำยิ่งเพิ่มทฤษฎีที่ว่าลูกสาวของ
involved in the ritual that led to
เขาอาจจะมีส่วนร่วมในพิธีกรรมที่นำไปสู่การ สร้าง
Has written on the page is a poem,
4434 มีบทกวีคร่าวๆ
which reads,
ว่าป่าคือทะเล
"The forest is a sea, wind is the waves,
ลมคือคลื่นน้ำคือใบไม้
water the streams become
ลำธารกลายเป็นกระแสน้ำ
currents,
นกกลายเป็นปลา
birds, fish.
และปะการัง
And coral
ก็พบว่า
its home is fungus
บ้านของมันเป็นเหมือนเชื้อราเจริญงอกงามตามปรารถนา
that grows strawberries. The ground is the shore, holding me by the feet,
พื้นดินเป็น ชายฝั่ง
dragging me down,
ดึงฉันด้วย เท้าลากลงและดึง
pulling me back up,
กลับไปกลับมาซ้ำ
back and forth.
แล้วซ้ำเล่าฉันจมดิ่งลงไป
I dove down past the light,
ในแสงไฟที่ไม่สามารถหายใจ
down the hole. While nature look
ได้ และการค้นพบการต่อสู้ใช่ป่าคือทะเล
fight. Yes, the forest is the sea,
แต่มันใหญ่พอแล้ว
but I think big enough for me.
ป่าคือทะเลที่พร้อมจะกินทุกสิ่งสิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องลึกลับมากขึ้น
Now something is happening.
เมื่อนักวิจัยขององค์กรทำการตรวจสอบ DNA กับตัวอย่าง
Things only Foundation researchers performed a DNA test on a sample taken from the bottom of SCP-444.
ที่เอามาจาก ถ้ำ 4434D สิ่งที่พบตรงกับที่คาร์ดี สาวพูดเอาไว้
What they found
มันคือสาร
was, just as D8404 would have described,
ที่ลักษณะคล้ายกับเนื้อหนังของปลาแองเกิลฟิช
flesh-like substance,
ซึ่งเป็นปลาเรืองแสงนั่นเอง
Melanocetus johnsonii.
และ มีการค้นพบครั้งสุดท้าย
There was one final discovery to make as well.
โดยทีมภาษาศาสตร์ภายในองค์กรตรวจ
Researchers conducted investigated the name
สอบชื่อถนนที่ ปรากฏบนป้ายของ 4434A พบว่า
that had appeared on the SCP-44
คำนั้นคล้ายกับชนเผ่า
discovered the word was very similar to the Native American Tutela tribe word
พื้นเมืองอเมริกา มันแปลว่าฉัน
Wagriwa, which roughly translates to the phrase,
จะกลับมาแล้ว
I have come.
จบการบันทึกเทป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผม zapjack เยอะๆนะครับผมยังไงเนี่ยผมขอฝาก playlist SCP มากมายไว้ที่มุมขวาบนกันได้เลยนะผมถามหน่อยมีใครยังไม่เคยดูครบมั่ง เพราะว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยช่องผมเนี่ยทำคลิป SCP มากกว่า 200 คลิปเข้าไปแล้ว ยังไงเนี่ยผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย